บั้งไฟน้องเอิร์ธครับบ่แตกได้หลายครับบั้งนี้
เพียงไรเพียงไรเพียงไร เพียง 10 มาเพียง 10 มา เพียงไรเพียงไร
เพียง 10
อยู่บนเพื่อนเหรอ
เฮ้ย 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 หัวอยู่บนขึ้นครับบั้งนี้ <laughs> โอ้ย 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 ป่าแตกสะออกแล้วครับ
เน้นๆ เน้นๆ อยู่ครบหมดเลย
อยู่ครบเบิดเลย เบาความบุ้ย แก้ว น้องเอิร์ธยิ้มแล้วครับ เอ้ย ผ่านมั่งบ่ผ่านมั่งมาครับ โอ้ น้องตองซี่ไว้แล้วครับผม โบบั้งไฟบั้งนี้ เบาดีนะสิผ่านครับ สุดยอดการเดินทางแล้วครับ เบื้องต้น จ้วงเลิกบ่
โอ้ ไปนำลมอยู่
อ๋อ ไปนำลมอยู่ครับ
แต่ว่าอยากจ้วงแน่
จ้วงแน่ แต่ว่าไปนำลมครับ ก็ถือว่าองศาก็ยังดีอยู่ครับ ถ้าลอยตามลมได้ก็บ่น่าสิใช่ปัญหาครับ กันบ่ผ่านก็จ้าวได้แล้วครับ มันได้ 100 กว่าอยู่แล้วล่ะครับ บั้งไฟบั้งนี้มันสูงครับ
สูงอยู่ สูงอยู่
สูงอยู่ 50 ผ่านไป
ไปลง โอ้ ลมอยากกดแน่เด้อ
เว้ย ลมกดแล้วครับ
แลกเงินนะครับ
โอ้ บ่ถึงกัน ลุงบ่ได้เอาเงินมาหลายไป โอ้ เห็นอยู่บ่ออม
เห็น เห็นครับ
อ๋อ ยังเห็นอยู่เรื่อยๆครับ น้องออมยังเห็นอยู่ครับ
เห็นตลอดเลย
สุดยอดครับ น้องออมเห็นบั้งแรกก็ยังเห็นครับ เป็นฮีโร่เลยครับ <laughs> บั้งนี้ก็เห็น กวนแฮงบ่
ก็จะเริ่มมาเบาข้างล่าง
อ๋อ เริ่มมาเบาข้างล่างแล้วครับ อาจสิผ่านได้ครับ โอ้โห ไฟยังอยู่สูงเติบอยู่ครับ องศายังได้อยู่ครับ ตอนนี้นะครับ
เข้าฟ้ารัวๆแล้ว
เข้าฟ้ารัวไปแล้วครับ เห็นพอพุ่มพูครับ ก็ยังมีสีอยู่ครับตอนนี้
มีเชิดหน้าพร้อม
มีเชิดหน้าขึ้นครับ หัวชูหางเมบครับ เป็นบั้งไฟ
นี่ อันนี้เขาฟ้าขาวๆเลยนี่ เอ้ย ฟ้าแจ้งๆนี่ ฟ้าฟ้าๆนี่
ฟ้าฟ้าแจ้งๆแล้วครับ เข้าฟ้าพื้นเดียวสีฟ้านะครับ
แม่นๆ
เข้าฟ้าพื้นเดียวสีฟ้าครับ
ฟ้าพื้นเดียวสีฟ้าแล้ว
ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เซียนยังมอบตัวแล้วครับ ผ่านเรียบร้อย เชิญเข้าแถวนะครับ นักเรียนยืนตรงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดนะครับผม
เบาข้างล่างเมบช่วงล่างว่ะ
สุดยอดครับผม รับจ็อบไปแล้ว
เอ็ดตึ๊บ
ผ่านครับผม 140 บ่ครับ ผ่านไปแล้วครับ